ถึงไหนแล้วนะ
ได้แล้ว
เดินทางออกไปค้นหา ป้าช่วยร้องป้าช่วยร้องเจอใครสักคนที่ดีเดี๋ยวพี่เมย์มา ที่เธอรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอวันนั้นที่ดีกว่า ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทำกับฉันเรื่องคืนและวันที่ผ่านผ่าน จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับหลัง เรื่องคนคนนี้จบไปเสียทีทุกทางอย่าค้างคา อย่าเสียดาย
โอ้ ร้องเพลงนี้จบเราไม่ต้องพูดกันเลย สูงอะไรขนาดนั้น
หลัง4 ทุ่มเป็นช่วงปลดปล่อยความในใจ ปลดปล่อยความในใจ
เฮ้ย
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เหนื่อย